ความเดิมในตอนที่แล้ว ในตอนนี้คุณรองหัวหน้าโฮชินะ ก็ได้ทำให้เจ้าไคจูหมายเลขสิบเผยร่างจริงออกมาจนได้ ซึ่งขนาดของตัวมันก็ใหญ่มหึมามากๆ และก็ดูเหมือนว่าคุณรองหัวหน้าจะต้องเจองานหยาบเลยล่ะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยถนัดการฆ่าไคจูตัวขนาดกลางหรือขนาดเล็ก ไอตัวใหญ่มหึมาแบบนี้เขาจะล้มได้หรือเปล่านะ เอ๊ะผมก็งงเหมือนกัน มึงจะใช้ดาบฆ่าไคจูตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ไงวะ แต่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา เขาเนี่ยก็ได้ใช้ท่าไม้ตายแต่ละท่าของเขา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่สาม รูปแบบที่หก แต่ดูเหมือนว่าการโจมตีของเขามันจะไร้ผลมากๆ เพราะด้วยร่างกายสุดมหึมาของมัน มันจึงทำให้ถึงแม้คุณรองหัวหน้าจะฟันไปมากเท่าไหร่ ไอ้เจ้าหมายเลขสิบมันก็ไม่ได้สะทกสะท้านหรือระคายเคืองสักนิดเดียว ทำเอาคุณรองหัวหน้าจะต้องกลับมาตั้งหลักก่อน แต่ก็ดูเหมือนว่าการปลดปล่อยพลังของเขาจะมาถึงขั้น overheat แล้ว หรือถ้าให้พูดง่ายๆก็คือถึงขีดจำกัดของเขาแล้วยังไงล่ะ ทำเอากระอักเลือดกันเลยทีเดียว ก็แหมมึงเล่นปลดปล่อยพลังเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มาสิบกว่านาทีอะแล้วมึงเล่นใช้ท่าไม้ตายแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งไม่หยุดเลยอะ มึงไม่ overheat มึงก็บ้าแล้วมึงเหนือมนุษย์เลยเฮีย แล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าหมายเลขสิบจะสั่งเจ้าไคจูตัวรองมาโจมตีได้ด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกไคจูตัวรองมันก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบใหม่ เป็นในรูปแบบของการระเบิดตัวเอง หรือเรียกสั้นๆก็คือการตาลีบัน งั้นถ้าเกิดการโจมตีจากข้างหน้าไม่ได้ผล งั้นลองซุ่มโจมตีจากข้างหลังบ้างแล้วกัน เขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบนตึก ก่อนที่จะกระโดดลงมาใช้รูปแบบที่หก แต่ก็อย่าลืมว่าเจ้าหมายเลขสิบได้รับการอัปเกรดมาใหม่ น่าจะเป็นพลังการรับรู้รอบด้านอ่ะนะ เพราะว่าข้างหลังของมันเนี่ยก็มีดวงตางอกมาจำนวนมาก ทำให้รับรู้ถึงคุณรองหัวหน้าที่กำลังจะโจมตีมา มันเลยใช้มือปัดซะคุณรองหัวหน้าเนี่ยกระเด็นออกไปไกลหลายช่วงตึกเลย ก่อนที่ภาพจะย้อน flashback ไปในอดีตของคุณรองหัวหน้า ดูเหมือนว่าในวัยเด็กของคุณรองหัวหน้า จะเป็นอัจฉริยะเรื่องการใช้ดาบ แต่ว่าทางบ้านของเขาก็ไม่ยอมรับให้เข้ากองกำลังป้องกัน เพราะว่าไคจูในยุคนี้มีแต่ขนาดตัวมหึมา เข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอก แล้วภาพก็ตัดกลับมายังสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งดูเหมือนว่าการโจมตีเมื่อตะกี้นี้ ก็จะทำให้เขาไม่ถึงตาย แต่สภาพก็ดูไม่ได้เช่นกัน แต่ถึงเขาจะมีสภาพเป็นอย่างนั้น เขาก็ยังไม่ลดละความพยายาม ใช้กระบวนท่าดาบสังหารรูปแบบที่หนึ่ง ดาบฝ่าอากาศ แต่ก็อย่างที่พูดไปเลยนะฮะ ทำอะไรมันไม่ได้เช่นเคย นอกจากโจมตีจะไม่เข้าแล้ว ไอ้เจ้าหมายเลขสิบมันก็มีการฟื้นตัวที่เร็วมากๆ แล้วมันก็เลยบอกว่า ฉันเดาทางแกได้แล้ว ไม่มีทางใช้อาวุธนั่นชนะฉันได้หรอก แล้วจู่ๆในทันใดนั้น เจ้าหมายเลขสิบเลยสั่งให้ไคจูตัวรอง บินไประเบิดตาลิบันใส่คุณรองหัวหน้า ทำให้ภาพก็ย้อน flashback ไปอีกครั้ง ดูเหมือนว่าความสามารถของคุณรองหัวหน้า จะไม่เป็นที่ต้องการของกองกำลังไหนๆเลย พอเมื่อเขาไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับไปสมด เหตุผลก็เหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะฮะ เพราะว่าสมัยนี้ไคจูตัวใหญ่ขึ้น ไอ้ดาบง่อยๆ มันจะไปชนะไคจูตัวใหญ่มหึมาได้ยังไงล่ะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น ก็ยังมีหน่วยหนึ่งที่ต้อนรับเขา นั่นก็คือหน่วยที่สามของหัวหน้ามินะจังยังไงล่ะ เธอต้องการความสามารถของคุณรองหัวหน้ามากๆ เอามาอุดช่องโหว่ตอนที่เธอกำลังยิงอยู่นั่นเอง แล้วก็ตัดกลับมาปัจจุบัน คุณรองหัวหน้าก็เลยคิดว่า เธออุตส่าห์ไว้ใจเราให้ดูแลฐานทัพ เพราะฉะนั้นจะต้องรักษามันด้วยชีวิต ถึงจะตายก็ไม่กลัว และเมื่อมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้ง เขาก็เลยใช้ท่าไม้ตายไปรัวๆ รูปแบบที่สองกางเขนพิฆาต รูปแบบที่สามคมดาบหวนคืน รูปแบบที่สี่คมดาบคลั่ง รูปแบบที่ห้าคมดาบฟาหมอก แต่ในขณะที่กำลังจะใช้รูปแบบที่หก คุณรองหัวหน้าก็ตกอยู่ในกำมือของเจ้าหมายเลขสิบแล้ว และแรงบีบอัดมหาศาลก็ทำให้เขากากเลือดออกมา คาบก้าที่ยืนดูอยู่ตรงนั้นก็ไม่นิ่งดูดายแล้ว เตรียมที่จะแปลงร่างเพื่อเข้าต่อสู้กับไคจูหมายเลขสิบทันที ขอโทษจริงๆนะอิจิคาวะ ฉันยอมสละชีวิตของเจ้าหน้าที่ด้วยกันไม่ได้ แต่ก่อนที่เขาจะได้แปลงร่าง เสียงแห่งความหวังก็ได้ดังขึ้น ทำได้ดีมากทุกคน คุณรองหัวหน้าที่ได้ยินก็ได้ยิ้มออกมา เฮ้ย เจ้าไคจู ดูเหมือนว่าฉันจะชนะแล้วนะ และจู่ๆก็ได้มีก้อนพลังงานยิงมาใส่เจ้าไคจูหมายเลขสิบ จนทำให้คุณรองหัวหน้าเป็นอิสระอีกครั้ง และเสียงแห่งความหวังนั่นก็ไม่ใช่เสียงใครอื่นใด ซึ่งนั่นมันก็คือคุณหัวหน้า นั่นเป็นเสียงของหัวหน้ามีนะ ในตอนนี้เธอได้ลงสู่สนามรบพร้อมกับปืนคู่ใจ และก็เสือที่เป็นสัตว์เลี้ยงของเธอด้วยเช่นกัน เอาล่ะ ฉันจะยิงมันให้กระจุย ว่าแล้วกระสุนนัดที่สองก็ได้โดนยิงออกไป อานุภาพทำลายล้างสูงมาก ถึงขั้นตัดแขนเจ้าหมายเลขสิบได้ง่ายๆเลย แต่ก็อย่างว่าเลยนะ มันโกงจริงๆเลยนะไอ้หมายเลขสิบเนี่ยมันฟื้นตัวมาได้เร็วมาก ซึ่งจากการคาดการณ์ของคนในห้องควบคุมก็คิดว่า นิวเคลียร์ของเจ้าหมายเลขสิบมันอยู่ด้านหลัง เมื่อได้รู้จุดอ่อนขนาดนี้ คุณรองหัวหน้าก็เลยคิดว่าต้องฝืนตัวสักหน่อยละฮะ ปลดปล่อยพลังของสูตรออกมา หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง แล้วก็ใช้รูปแบบที่สี่ คมดาบข้าง ฉันจะล่อให้มันเคลื่อนไหวจนกว่าจะเหนื่อย และจะเปิดทางให้หัวหน้ายิงได้ง่ายขึ้น แต่ก็ดูเหมือนว่าการฝืนตัวเองของคุณรองหัวหน้าจะไร้ผล พอเจ้าหมายเลขสิบก็ฟื้นตัวเร็วมากๆ ก็เหมือนที่บอกอะนะฟื้นตัวโคตรเร็ว แต่ลืมใครไปหรือเปล่าฮะ ใช่แล้วเราลืมชิโนบิยะไปได้ยังไง เธอได้มาร่วมการต่อสู้ในครั้งนี้ด้วย โดยที่เธอกระโดดเข้าไปใช้ฝานสับมัน แต่ผิวของมันก็หนามากๆ ถ้าเกิดปลดปล่อยพลังมาไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สามารถตัดเนื้อมันได้หรอกนะฮะ แต่คุณรองหัวหน้าก็บอกว่าทะลวงไปเลย เดี๋ยวฉันจะเฉือนเปลือกนอกมันให้เอง ส่วนเธอน่ะเล่นงานมันตรงรอยแตกแล้วกันนะ และเมื่อพูดจบเขาก็ได้พุ่งเข้าไป ใช้มีดฟันเปลือกนอกจนเปิดออก จากนั้นก็ตามด้วยการโจมตีของชิโนมิยะ เธอได้ใช้ขวานสับเข้าไปตรงรอยแตก และการคอมโบของอาวุธประชิดในครั้งนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลดีด้วยละฮะ เพราะว่ามันทำให้ขาข้างหนึ่งของเจ้าหมายเลขสิบเสียการทรงตัว อยู่ในระนาบที่มีนะจังจะยิงได้สบายๆ แต่มันก็เล่นเอาชิโนมิยะเนี่ยถึงกับ overheat กันเลยทีเดียว และเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างครบและเข้าที่กันแบบนี้ มินะจังเธอก็เลยลั่นไกออกไป เข้าตรงจุดอ่อนเป๊ะๆ มันจึงทำให้หมายเลขสิบล้มตึงลงไปเลยล่ะฮะ แถมเกราะของมันด้านหลังก็เปิดออกแล้วด้วย นั่นก็แปลว่าในตอนนี้นิวเคลียร์ของมันก็ไม่มีอะไรปกป้องแล้วไงล่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าในวินาทีนั้นเอง เจ้าหมายเลขสิบก็จะไม่ยอมตายง่ายๆ เลยลุกขึ้นมาเตรียมที่จะล้างบางพวกมนุษย์ต่อ มันจึงทำให้คุณรองหัวหน้าต้องเข้าไปล่อความสนใจก่อนล่ะฮะ ซึ่งท่วงท่าที่แกใช้เนี่ยก็เหมือนรีวายใน Attack on Titan เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นฉากยาวๆให้ดูแล้วกันนะ ผมอธิบายไม่ได้เหมือนกันนะฉากเนี้ย มันเท่เกิน เคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ต่อไป อย่าหยุดคิด เหลืออีกแค่ห้าวินาที เราต้องเคลื่อนไหวร่างกายต่อไป เฉือนมัน เฉือนร่างมันเข้าไป นั่นเป็นหนทางเดียว มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราจะมีตัวตนในฐานะมนุษย์ ซึ่งดูเหมือนว่าการล่อความสนใจของคุณรองหัวหน้าจะได้ผลเป็นอย่างมาก เพราะว่าตอนนี้มินะจังเธอก็รีโหลดกระสุนเสร็จแล้ว ขอบคุณมากนะโฮชินะ ฉันดีใจมากนะที่ได้นายเป็นรองหัวหน้าน่ะ ปลดปล่อยพลัง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถึงตาฉันทะลวงร่างศัตรูบ้างแล้ว เฮ้ย แกน่ะ ฉันว่าแก เลือกคู่ต่อสู้ผิดคนแล้วเฟ้ย จากนั้นกระสุนสุดทรงอานุภาพก็ได้โดนยิงเข้าไปใส่เจ้าหมายเลขสิบ เลือดและอวัยวะของมันก็กระจายไปทั่วบริเวณ เกิดเป็นแรงระเบิดมหาศาลขนาดใหญ่ จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงดีใจของพลทหารละฮะ ทุกคนก็ต่างดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ล้มไคจูมหึมาสุดทรงพลังตัวนี้ได้ คนอื่นเขาดีใจกัน ส่วนไอ้เหี้ยคาฟก้าก็ร้องไห้ มึงจะร้องน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> นึกอยู่แล้ว กองกำลังป้องกันที่ฉันอยากเข้าร่วมตั้งแต่เด็ก <laughs> คนเหล่านี้เจ๋งมาก เจ๋งจริงๆ โคตรเจ๋งเลย <laughs> สักวันฉันอยากจะมีส่วนร่วมแบบนั้นบ้างจัง หลังจากกำจัดเป้าหมายหลักเสร็จแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเอาภูเขาออกจากบ่าได้แล้วนะ ก็ผ่อนคลายทำตัวกันตามธรรมชาติตามปกตินี่แหละฮะ แต่ผมขอบอกก่อนเลย <laughs> ว่าศึกครั้งนี้มันยังไม่จบ เพราะว่าเมื่อทุกคนได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็จะเจอกับภาพสุดน่าสะพรึงกลัว นั่นก็คือ กลุ่มก้อนพลังงานสีแดงก้อนยักษ์ และดูเหมือนว่ากลุ่มก้อนพลังงานนี้ก็จะเกิดมาจากไคจูตัวรองบินมาสุมกันเยอะๆนั่นเอง หรือถ้าเกิดให้พูดง่ายๆก็คือระเบิดที่ใหญ่กว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่มันสามารถบังคับบินได้อะมันเข้าใจไหมที่มันบินอยู่บนท้องฟ้าได้อะ ระเบิดก้อนมหึมาที่ใหญ่กว่านิวเคลียร์กำลังจะตกมาใส่โลก ซึ่งระยะระเบิดของมันก็อยู่ที่ ยี่สิบ กิโลตันเลยเหรอ <laughs> ยี่สิบ กิโลตันนี่มันไกลแค่ไหนวะ ประเทศหนึ่งเลยมั้งน่ะ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังตกอยู่ในความโกลาหล ก็มีเสียงจากคู่ต่อสู้เก่าดังขึ้นมา ไอ้เจ้าพวกมนุษย์ ดูเหมือนว่าการต่อสู้นี้น่ะ เราเสมอกันนะ แต่จู่ๆในวินาทีนั้นเอง ก็มีชายคนหนึ่งกำลังวิ่งเข้าหานิวเคลียร์ก้อนนั้น ชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นใด พระเอกของเราคาฟก้านั่นเอง เขาเนี่ยก็วิ่งหน้าตั้งเลยนะ คุณรองหัวหน้าเมื่อได้เห็นแบบนั้นก็จะวิ่งเข้าไปห้าม แต่เผลอแป๊บเดียวเขาก็กระโดดหนีหายไปแล้ว ภาพตรงหน้าทำให้คุณรองหัวหน้าตกใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวสิ ทำไมมันถึงเร็วแบบนั้นนะ นะนั่นน่ะ ไม่ใช่การเคลื่อนไหวของคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แน่ๆ ซึ่งในวิกฤตแบบนี้คาฟก้าก็ไม่ปกปิดพลังแล้วล่ะฮะ เขาได้ทำการกลายร่างเป็นไคจูหมายเลขแปดในทันที ทำเอาทุกคนในหน่วยเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมาก และคาฟก้าก็เลยคิดว่า ขอโทษนะครับ รองหัวหน้าหน่วยโฮชินะ ขอโทษจริงๆนะคิโครุ ขอบคุณที่เก็บความลับมาให้ตลอด แล้วก็ขอโทษด้วยทุกคนที่เก็บความลับให้ ขอโทษนะจิคาวะ ฉันคงรักษาสัญญาไว้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว และหลังจากนั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดที่มี ดูเหมือนว่าที่ขาของเขาก็จะมีท่อบางอย่างงอกออกมาด้วย ถ้าเกิดให้ผมคิดก็น่าจะเป็นท่อไอพ่นแหละนะ วันนี้ทุกคนเสี่ยงชีวิตเข้าสู้ และเมื่อเป็นอย่างนั้นฉันจะมัวแต่เอาตัวรอดคนเดียวไม่ได้หรอกนะ และจากนั้นเขาก็ได้พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ฉันเองก็เป็นสมาชิกของกองกำลังป้องกันเหมือนกันนี่ ฉันก็เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยที่สาม ทีนี้แหละถึงตาฉันบ้าง และเมื่อพูดจบ หมัดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็ได้ถูกต่อยไปที่ก้อนระเบิดมหึมา ผลักส่งก้อนระเบิดทำลายล้างออกไปเหนือวงโคจร ส่วนไคจูหมายเลขแปดก็ล่วงกลับมาสู่พื้นดินอีกครั้ง จากนั้นนิวเคลียร์ก้อนนั้นก็ระเบิดออก แผ่ขยายรังสีออกไปทั่วประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแรงระเบิดมันก็มหาศาลมากๆ แบบโคตรแรงอ่ะ โคตรมหาศาลอ่ะ เอามึงดูจากภาพเอาแล้วกันนะ แต่ต้องบอกก่อนเลย ถึงจะระเบิดแรงขนาดนั้น ทุกคนในหน่วยที่สามก็ไม่เป็นอะไรละฮะ เพราะว่าพวกเขาก็ได้เปิดเกราะป้องกันแบบเต็มอัตรา ส่วนคาฟก้าตัวเขาเองก็คิดว่า เฮ้ย ทำลงไปแล้วสินะ ยังไงซะเราเองก็แก่เกินที่จะฝืนตัวเองแบบนี้แล้ว และด้านหลังของเขาในตอนนี้หญิงสาวที่เขารักมากที่สุดกำลังจ่อปืนมาทางนี้พร้อมกับพูดว่า ฮิบิโนะคาฟก้า ไม่สิ ไคจูหมายเลขแปด เราจะควบคุมตัวนายไว้
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!